สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านบ้านๆค่ะ วันนี้นะคะแม่บ้านมา ถ่ายรูป มาทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับอัปเดตนะคะ ต้นน้ำว้าค่อมนะคะ น้ำว้าค่อมต้นนี้นะคะ ก็คือเป็นหน่อเขียวนะคะนะต้นแม่เขาก็คือเป็นหน่อเขียวจากแม่ด่างมานะคะเพื่อนๆแล้วทีนี้เขาก็ให้หน่อมาทั้งหมด3หน่อที่แม่บ้านเคยทำไปแล้วนะคะ เนาะแล้วทีนี้แม่บ้านก็มาอัปเดตว่าเขาด่างหรือเปล่าเนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นลูก อันนี้คือใบล่าสุดของเขาอะเพื่อนๆดู เหมือนจะไม่ด่างเลยค่ะ เหมือนว่าจะไม่ด่างนี่ค่ะ เพื่อนๆดู อ่ะอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ต้นใหญ่เนาะ นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งลูกเขาก็ไม่ด่าง แม่บ้านว่าเหมือนเขาไม่ด่างเลย เหมือนเขาไม่ด่างค่ะในอีกใบหนึ่งค่ะ ไม่ด่างอ่ะเพื่อนๆ เนาะ แม่บ้านว่าเขาไม่ด่าง และนี่อีกหน่อหนึ่งเนาะที่เขาบอกที่ว่าเขาออกมา3หน่อพร้อมกันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยยังไม่เห็นความด่างเลยค่ะ ยังไม่เห็นความด่างเลย ไม่เห็นความด่างเลยเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ ลุ้นกันต่อไปนะคะ ไม่เป็นไรลุ้นกันต่อไปค่ะเพื่อนๆ <laughs> เขายังไม่ด่างนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่บ้านก็มีมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ